ISUZU MU X สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมาติดเป็นซุ้มล้อ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าก่อนติดตั้งเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมถ่ายหลังติดตั้งให้ดูนะครับ ก่อนติดตั้งนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวของเหล็กเนี่ยมันจะ เว้นว่างไว้ทำให้เวลาโดนน้ำโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีสนิมในระยะยาวได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกที่เว้นแบบนี้ไว้นะครับมันจะเป็นช่องทำให้โคลนหรือดินหรือทรายนะครับเข้าไปอยู่เวลาทำความสะอาดนะครับก็คือทำความสะอาดยากมากๆพอเราจะทำความสะอาดนะครับก็ต้องยกรถล้างนั่นเอง ตามพวกคัสซีด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าถ้าติดแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างอันนี้เป็นคู่หน้าเดี๋ยวเราลองไปดูคู่หลังกันบ้างครับ คู่หน้าเนี่ยเขายังเว้าให้ใช่ไหมครับแต่คู่หลังเนี่ยคัสซีเนี่ยเต็มๆครับ ก็คือโดนถ้าโดนพวกนี้ทำความสะอาดยากแล้วมันจะเป็นตะกันหนาพอเป็นตะกันหนาเนี่ย มันก็ทำให้แบบรถเราดูไม่สวยพอเราเป็นซุ้มล้อนะครับพอติดลงไปแล้วเนี่ยเราฉีดน้ำทำความสะอาดได้เลย อันนี้ก่อนติดตั้งเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าหลังติดตั้งจะเป็นแบบไหน สักครู่เดียว ISUZU MU X สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับมาติดเป็นซุ้มล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างคำถามที่ถูกมักจะถูกถามมากที่สุดก็คือเจาะไหมนะครับ จะบอกเลยครับว่าใช้น็อตตัวเดิมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะตัวไหนนะครับ ถ้า เนี่ยใช้น็อตของเดิมของคู่ตัวรถนะครับทำให้เราไม่ต้องเจาะนั่นเอง เป็นของตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับภายในตรงเนี้ยมันจะป้องกันนะครับไม่ให้โคลนมันสาดเข้าไปข้างในนั่นเองเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นรูแถวๆนี้นะครับหรือเป็นเหล็กนะครับตอนนี้ก็ลดเหลือน้อยมากๆส่วนตรงกลางนะครับมันเป็นโช้คเราไม่สามารถเอาพลาสติกหรือ พี วี ซี ตัวนี้นะครับไปบังได้ มันก็จะรบกวนการทำงานของโช้คนั่นเองมันจะไม่คุ้มกันนะครับส่วน ตรงนี้นะครับมันก็จะคุมทั้งหมดเลยเวลาโดนโคลนดีดนะครับ องศานะครับมันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับเวลาเราเอาน้ำฉีดเนี่ยทำความสะอาดง่ายมากๆเดี๋ยวเราลองไปดูข้างหลังกันบ้างนะครับ สำหรับข้างหลังเนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้ครับถ้าใครยังไม่ได้เอ่อทำประกันนะครับก็เอาเลขคัสซีออกมา ก่อนนะครับแล้วก็ทำประกันแล้วก็มาติดก็ได้ครับ แต่ถ้าเราทำประกันไปแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องตัดนะครับเป็นแบบนี้เลยเต็มๆแบบนี้ทำให้เวลาเราเจอโคลนเจออะไรแบบนี้นะครับมันก็ลงไปข้างล่างทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูลึกพอสมควรเลย แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์หรือโทรเบอร์ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับขอบคุณครับ